กับเฮาไว้ ว่าเมื่อสิ้นจากโลกนี้วิญญาณก็เข้าสู่สวรรค์ เข้าสู่อ้อมกอดขององค์พระผู้เป็นเจ้า บ่มีความเจ็บความปวด บ่เมื่อย และก็บ่หิวอีก เฮาขอบคุณพระเจ้าในคำมั่นสัญญานี้ ที่เฮ็ดให้เฮาทั้งหลายมั่นใจได้ว่าเฮาจะไปพ้อกัน อยู่ที่นั่น ด้วยจิตใจที่มีความสำราญบานใจ อีกทีหนึ่ง ความเฒ่าแก่โบราณเพิ่นว่า อาทิตย์ขึ้นยามเช้ายามแลงก็ตกอีกฟากสอนคำเทศนา ดอกเตอรจันทร์สมรชัยศักดิ์นะครับ นะครับ เรียนเชิญญาติๆนะครับที่จะเดินตาม ในลำดับต่อไปท่านพี่น้องที่มารวมอาลัยนะครับแพ่งของคุณยายน้อย เป็นการอำลากันครั้งสุดท้ายแบบสมบูรณ์แบบ อย่างที่ท่านอาจารย์เพิ่นกล่าวนะครับ สิได้เห็นคุณยายน้อยแน่นอนนะครับและโดยเฉพาะผู้ที่ มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ครับญาติญาติญาติแล้วก็พี่น้อง นะครับ ร่วมเดิน ต่อแถวเลยนะครับเด้อพี่น้องที่ฮักแพงคุณยายน้อย ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านที่จะ ร่วมกันส่งสการคุณยายน้อย อ่าเป็นการอำลากันเป็นครั้งสุดท้าย ความฮักแพงความคิดฮอดคิดถึง ความห่วงใยที่เคยมีต่อกัน ความอาลัย ในวันนี้ กลับไปส่งถึงหม่องถึงบอนนะครับเนาะ ได้เห็นกันเป็นครั้งสุดท้าย จนได้ว่างดินว่างดอกไม้ ว่างจิตว่างใจ ว่างคำมั่นสัญญาว่าเฮาสิ พ้อกันอีกเทื่อนึงอยู่ที่แผ่นดินสวรรค์ ครับ หากเพิ่นได้มองลงมายังพวกเฮาทั้งหลาย ก็คาดว่าเพิ่นก็คงจะมีรอยยิ้ม เมื่อเห็นพวกเฮาทั้งหลายได้มา สู่เพิ่นด้วยความฮักความแพง เอา ลงไปพิจารณานะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ได้มาถึงที่ ส่งสการคุณยายน้อยลงสู่ หลุมนะครับ เป็นการพอกันเป็นการอำลากันแบบ ครั้งสุดท้ายมีความรักความแพงกันนะครับ ตาม เฮาได้มาในจุดประสงค์เดียวกันครับ ลำดับต่อไปก่อนอื่นใด ขอให้เฮาได้ฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า ขอเชิญอาจารย์
คุณพระเจ้า สำหรับพิธีต่างๆ เราก็ได้จัดเตรียมทุกอย่าง สุดท้ายคือพวกเราก็จะนำร่างของยายน้อย ลงสู่หลุมฝังศพ ขอบคุณพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาที่พระองค์ทั้งหลาย จะได้ทำ กิจกรรม ร่วมกัน คือส่งเรือนร่างของยายน้อย ลงสู่หลุมฝังศพ ขอพระองค์ทรงทรงนำ จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ขอพระองค์ทรงอวยพร สรรเสริญพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
นะครับจากพระธรรมสดุดีนะครับ บทที่ยี่สิบสาม พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไป ริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำหรับ สำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาของศัตรู ของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าตลอดไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจกาล
ครับลำดับต่อไปเราจะนมัสการพระเจ้าอีกเพลงหนึ่งนะครับ ก่อนที่เรียนเชิญท่านอาจารย์ให้กล่าวปิดภารกิจ
นะครับ พิธีไว้อาลัยนะครับ แล้วก็ส่งสการของเรานะครับ ก็เป็นที่สิ้นสุด ขอพระเจ้าอวยพรนะครับทุกๆท่านนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ก็จะ นำร่างเข้าสู่ หลุมฝังศพแล้วก็ปิดนะครับ นั้นก็ นะครับเชิญเลยนะครับผู้ที่มี หน้าที่ในการที่จะนะครับ ปิดหลุมฝังศพ
ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่เสร็จสิ้นพิธีการนะครับ ครับเชิญพี่น้องรับประทานอาหารนะครับที่บริเวณ งานนะครับด้านบนนะครับ ที่บ้านของ ครูเชอรี่นะครับผม ก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ในบริเวณงานนะครับเชิญพี่น้องไปไปนั่ง รับประทานได้เลยนะครับผมหลังจากเสร็จจากนี้นะครับ หรืออาจจะตามสบายที่พี่น้องสะดวกนะครับอาจจะอยู่นี่สักสักแป๊บนึงก่อนก็ได้นะครับผม พี่น้องที่ฮักแพงเฮาก็สิอยู่เป็น หมู่เป็นพวกกันนะครับหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่วันนี้เฮาก็ถือว่าเฮาทราบแล้วเนาะครับเนาะว่าความโศกเศร้าทั้งหลายนั้นมันก็มากับพร้อมๆกับความ ปิติยินดีอีกสั่นหนึ่งนะครับที่เฮาฮู้ว่า เพิ่นก็บ่ได้เจ็บได้ป่วยอีกแล้วนะครับ เพิ่นก็มีแต่รอยยิ้มและมองลงมายังเฮาทั้งหลาย อยู่ข้างๆองค์พระผู้เป็นเจ้า